ใช่ค่ะก่อนเอาล่าสุดเลยเห็นมีคลิปลง TikTok ว่าแบบทำเรื่องนะไข่แล้วก็เที่ยวใน
อ่ะชาวนา ชาวนา
ทำแปลงผักใช่ไหม
อ๋อ
โซเชียลเป็นไวรัลแบบแฟนๆแซวว่าหุ่นแบบ
แซ่บ
ก็ช่วงนั้นว่างครับช่วงนั้นเหมือน
ก็เลยทำสวน ไบร์ทมองกล้องเลยครับ
ใช่ใช่คือช่วงนั้นละครเหมือนเขาคืนคิวก็เลยไม่มีอะไรทำผมก็
เออ
อืม
เลยลองปลูกต้นไม้ดูอะไรเงี้ยลองปลูกผักหวังว่าจะกินได้อะไรเงี้ยครับ
เออ เออแล้วทำสวนมันร้อนหรือไงคะแบบต้องถอดเสื้อ
ร้อนมากครับอยู่หน้าบ้านยังร้อนร้อนมากทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยกันทำแล้วคือดูตาม
เออ
YouTube แล้วก็ทำตามเลยครับ
จ้ะ
เออโดนโฟกัสผิดจุดอย่างนี้คือชินยังคะ
ง่ายๆเลย
โอเคไหมคะ
ชินแล้วครับ
เออ
สิ่งที่เรานำเสนอเขาไม่ค่อยมองหรอก
เออ
ไม่ได้อยากรู้วิธีการทำเนาะ
อืมมันยังเขินอยู่ไหมคะเวลาแบบโดนอย่าง
เออ
โอ้ไม่แล้วครับผมด้านชาไปแล้วครับก็แล้วแต่เลยผมก็นำเสนอของผมจะมองอะไรก็มองไป
งี้ อืม ได้มีเช็ค feedback หรือเช็คคอมเมนต์จากแฟนๆไหมคะ
ก็ดูบ้างอ่านๆก็บันเทิงบันเทิงดีเหมือนกันก็ขอบคุณที่เขาคอมเมนต์กันนะบางทีมันก็ตลกอ่ะมันก็ทำให้เราหัวเราะออกมาเหมือนกันบางอันอะไรเงี้ย
มีถามเรื่องแปลงผักไหมคะหรือว่าถามแค่
ฝั่งนี้แป้งผักครับฝั่งนี้หุ่น
เออ
ไม่มีถามไหม
อ๋อ ก็มีผักบ้างครับ
แต่ส่วนมากน่าจะเป็นหุ่นใช่ไหม
เป็นหุ่นครับผมสว่างขาวมาก
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็จะฟิตหุ่นขึ้นใช่ไหมเพราะว่าด้วยแฟนๆเริ่มโฟกัสเรื่องหุ่นเรื่องอะไรเรา
อ๋อก็ต้องฟิตขึ้นอยู่แล้วครับรอกะว่าเคลียร์ละครเรื่องนี้เสร็จแล้วก็ฟิตเต็มที่
จะคืนกำไรอีกไหมคะอีกสักคลิปหนึ่งสองคลิปอะไรอย่างเงี้ยเอาอีกเอาอีกแฟนคลับชอบ
เอาอีกเหรอ เดี๋ยวน่าจะได้เห็นในละครกันครับถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วใช่
อ๋อ
ช่วงนี้ก็คือฟิตเต็มที่เลยใช่ไหมครับพี่ไบร์ทหรือยังไง
ไม่ได้ฟิตเท่าไหร่เลยครับคือถ่ายละครอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ละครใกล้ on air แล้วครับ17กรกฎาคมครับละคร on air ครับฝากด้วยครับ
เรื่องนี้เป็นไงบ้างเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นจอมยุทธครับก็จะได้มีฉากถอดเสื้ออะไรเงี้ยมีอยู่เรื่อยๆเลยครับ
อ่า
ก็สนุกครับเป็นการเล่น romantic comedy ครั้งแรกของไบร์ทครับแล้วก็
เป็นหนุ่มผมยาว
เป็นหนุ่มผมยาวใช่
จะเป็นอีกลุคหนึ่งของคุณไบร์ทเลยใช่ไหมฮะ
<laughs>
อีกลุคหนึ่งเลยครับน่าจะมีแค่ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยครับ
<laughs> ทำไมหรอ
มันยากมันเหนื่อยมันใช้เวลาหรือยังไงคะ
ใช้เวลาครับปกติเรามากองก็คือเส้นยาแดงผ่าแปดอยู่แล้วอันนี้เราคือต้องเผื่อเวลาไปอีก2
เออ
ชั่วโมงเพื่อมาทำผมอะไรเงี้ยมันก็นานแล้วก็เหนื่อยครับเมื่อยคอ
จ้ะ ผมยาวใช้ชีวิตยากไหมเวลาอยู่ในกอง
ยากครับมันก็แบบกินข้าวเงี้ยแบบ
เออ
อะไรเงี้ย มันต้องแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลา
เราเข้าใจใช่ไหม ชอบนะ
อะไรนะ
แบบ
มันแปลกตามันแปลกตาดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเดียวพอก่อน
เออ แต่เวลาไว้ผมยาวก็ feedback ก็จะบอกว่าหน้าสวย
หน้าสวยไม่จริงหรอ
เออ ในมีก็หน้าเราแบบ
อ๋อหน้าหวาน
ได้
ได้ทุกทรง
หวาน
รูปได้ทรง
อย่างเงี้ย
ได้ทุกทรง
เออ
เออ
ไม่กล้ามั่นเลย
<laughs> ถามถึงเรื่องคุณแม่หน่อยซื้อทองก่อนหน้านี้ค่ะ 1 กิโลเลยพี่ไม้
ครับครับใช่ 1 กิโลใช่ใช่
เออตอนนั้นแบบอยากให้คุณแม่หรือว่าตัดสินใจยังไงถึงแบบซื้อเยอะขนาด
คือคุณแม่เป็นคนชอบทองมากครับคือก่อนหน้านี้เคยซื้อทองรูปพรรณให้แล้วเป็นกำไลข้อมือ
เออ อืม จาก
แล้วรอบนี้ก็เลยแม่ก็อยากได้อีกอะไรเงี้ย
เอออยากได้อีก
เรา เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะซื้อรูปพรรณไปถึงเมื่อไหร่กันมันแบบซื้อไปขายปุ๊บกำไรไม่ได้สักบาทเสียค่ากำเนิดหมดอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าทองแท่งไหมล่ะเก็บไว้อะไรเงี้ยแม่ก็บอกโอเคโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแม่บอกว่าอยู่กรุงเทพมา20
ครับ เออ เออ
ปีไม่เคยไปเยาวราชเลย เราก็เลยแบบวันนั้นมันเสร็จงานเร็วก็เลยไปกันเลยไปเยาวราชแล้วก็พาไปซื้อทอง
ไปกันเลย ตอนนั้นราคาทองขึ้นนิดนึงก็ไหวก็สู้
ใช่ก็ซื้อไม่รอแล้วอ่ะไม่อยากรอแล้วเดี๋ยวดังหมดไม่ได้
คือเทหน้าตักเลยใช่ไหมคะให้กับคุณแม่
ใช่ก็ถือว่าฝันคุณแม่จบ
อืม
ฝันพ่อจบต่อไปตาเราแล้วจะได้โฟกัสกับตัวเต็มที่เลย
เออ 1 กิโลนี่เป็นความต้องการของเราเองที่จะมอบให้เขาหรือเขาเรียกร้อง
คือความต้องการของเราคือซื้อทอง 99.99% เพราะเรามันเป็นทองที่
อืม
international หมายถึงว่าแลกเปลี่ยนซื้อขายได้ทั่วโลก
อืม
ถ้าที่ไทยจะเป็น 96.5 อะไรเงี้ยเราเลยซื้อทอง 99 แต่ทีเนี้ยทอง
อืม
99 มาซื้อสตาร์ทที่1กิโลเท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้อ1กิโลซะเลย
แต่ไบร์ทเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าให้คุณแม่ตลอดเนาะตั้งแต่ทำงานได้มา
ใช่ใช่ชอบไงชอบเห็นเวลาเขาดีใจเหมือนเด็กผมชอบแม่ผมเหมือนเด็กมากเวลายิ้มแบบหัวเราะ
วันนั้น1 กิโลอาการคุณแม่เป็นยังไงคะ
ยิ้มไม่หุบอะครับ
<laughs> อันนี้คืออันนี้
ส่วนเรา
ตัวเราก็เฮ้ยเอาไงต่อดีวะชีวิต
อันนี้คือทำข้อตกลงกับคุณแม่แล้วหรือยังว่าหยุดที่1 กิโลนะหรือว่าไปต่ออีก
ใช่ หยุดก่อนครับหยุดก่อน
หยุดก่อน
หยุดตรงนี้ก่อนหยุดพอแล้วคุณแม่ชอบทองใช่เดี๋ยวเป็นช็อกโกแลตไปก่อนรอบหน้า
แต่คุณแม่ชอบทองนะ เออ
ได้แล้วคุณพ่อได้อะไรคุณพ่อได้ทองเหมือนกันปะ
ไม่คุณพ่อไม่อินทองคุณพ่อเป็นแบบเป็นสวนอะไรเงี้ยซื้อที่ให้
พ่อได้ไปสวน อ่ากี่ไร่กี่ไร่ฮะ
ประมาณ40กว่าๆครับ
โอ้
ใช่
คุณ
ก็บอกของพ่อก็ใหญ่เหมือนกัน
เออ
เออ
หมดหน้าตัก
เรียกว่าตอนนี้ทั้งที่ทำงานมาให้พ่อกับแม่ทั้งหมดเลย
ใช่เอาเป็นว่าที่แบบเราดังเปี้ยงขึ้นมารอบหลังปีที่ผ่านมาเราคือให้พ่อให้แม่หมดแล้วต่อไปตาเราแล้วสร้างเองใหม่
อันนี้เป็นที่ต่างจังหวัดหรือที่ไหนคะ
ต่างจังหวัดครับเป็นบนเขาเป็นที่เขา
อืมซื้อเขาทั้งลูกเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เอาดีๆจริงเห
อันนี้จริงเหรอ
มันไม่ได้ลูกใหญ่มากแต่ว่าเป็นเขา
รอ
โอ้ยจริง
ทั้งลูก
จังหวัดอะไร จังหวัดอะไร
แต่พาดหัวว่า
คุณ
จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไร
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ดำเนินการเป็นยังไงแล้วถึงไหนแล้ว ลงสวน
ก็ทำเรื่อยๆครับวุ่นวายมากๆลากน้ำลากไฟเคลียร์ที่รังวัดอะไรคือแบบหลายเรื่องมากครับเพิ่งเคยซื้อครั้งแรก
เออ
คือ plan จะยกครอบครัวไปอยู่ตรงเขาลูกนั้นเลยหรือว่ายังไงครับ
ขนาดนี้ก็ ใช่
จริงเหรอ
คือคุณพ่อไปก่อนคุณพ่อจะโซโล่ไปคนเดียวก่อนแบบไปคนเขาอยากไปเป็นความฝันของเขาอะไรเงี้ยแต่ผมก็มองกันไกลถึงตอนผมแบบเกษียณอะไรเงี้ยผมก็อยากไปอยู่ที่นั่นเหมือนกันผมก็อยากแบบตัดขาดแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติเพียวๆ
เออ อืม
แต่มันต้องวางระบบเยอะเหมือนกันนะ
เลยอะไรเงี้ย เยอะมากครับ
เออ
เรานึกว่าซื้อที่เท่านี้แล้วจบไม่ใช่ไอ้ค่าดำเนินการนั่นนี่นู่นเกือบซื้อที่ได้อีกแปลงอะเยอะ
ไม่ได้ซื้อแล้วจบ เออ
บอกราคาได้ไหมว่ากี่หลัก
มาก อุ้ยไม่บอกดีกว่า
เออ การจัดการระบบต่อ
เดี๋ยวเขาไม่ขายผมต่อผมอยากได้อีก
เออ การจัดการระบบต่อไปนี่ต้องเป็นหน้าที่ของคุณไบร์ทนวอีกไหมคะหรือว่าคุณพ่อต่อ
ไม่แล้วครับเดี๋ยวเรื่องลากน้ำลากไฟขุดน้ำบาดาลอะไรเสร็จก็ผมก็มอบให้พ่อต่อแล้วเราก็ตัดขาดตรงนั้นแล้วก็ไปทำงานของเราต่อเต็มที่
อืม อ่ะทองไปละเข่าไปละในส่วนของเราบ้างค่ะ
อยากได้อะไรคะเฟอร์รารี
โอ่
โอ้โห
้ ไออยากกันหมดแล้วครับ
จริงๆใบตั้งเป้าว่าอยากทำอะไรให้ตัวเองบ้างอ่ะ
ให้ตัวเองเหรอจริงๆจริงๆความฝันวัยเด็กแบบของไบร์ทเลยอะตอนแบบตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการคือเรารู้สึกว่าเราเคยดูหนังมาแล้วเราอยากได้เพนท์เฮาส์มาก
เออ เพนท์เฮาส์
อยากขึ้นลิฟต์มาแล้วถึงห้องเลยตอนนั้นคือความฝันเรา
เออ นี่มีไหม
อะไรนะ
โอ้โห คอนโดนิดเดียวยัง30 ล้านเลย <laughs>
โอ้ <laughs>
ของเราก็คือเราทำงานก่อนเป้าหมายเราอาจจะไม่ใช่สิ่งของตอนนี้เราอาจจะเป็นแบบว่าเป็น
เออ จ้ะ
achievement ต่างๆเช่นแบบว่า เป็นที่หนึ่งในอะไรสักอย่างให้ได้ก็พออะไรเงี้ยค่อยๆไป
แต่ตัวไบร์ทเองดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยบ้าแบรนด์เนมหรือไม่ค่อยนี่สักเท่า
ไม่ค่อยติด
จริงๆเราก็ชอบแฟชั่นนะชอบประมาณนึงแต่เราก็ไม่ได้คลั่งมากอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงๆพี่บางช่วงก็คือแบบโหยหาเหมือนกันบางช่วงก็แบบรู้สึกว่าอยากซื้ออยากซื้อบางช่วงก็รู้สึกว่าไม่เอาอะไรเลยอยู่แบบประหยัดดีกว่าวันละ100พออะไรเงี้ย
ไหร่ อืม อืม
มันแล้วแต่อารมณ์มาก
แล้วช่วงนี้เงินเก็บก็ยังได้อยู่เนาะ
<laughs>
ไปหมดแล้วครับ
เก็บไม่
<laughs> เก็บใหม่เก็บใหม่ใช่
ไปเก็บ
เริ่มนับ
ใช่
ไป
คือเราไม่ซื้อแบรนด์เนมซื้ออะไรนี่เพื่อเก็บตังค์ไว้แบบ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เราไม่ซื้อแบรนด์เนมเพราะว่าเก็บตังค์ไว้ใช่ป่ะหรือยังไง
แบรนด์เนมเก็งกำไรเหรอ แบรนด์เนมเก็งกำไร
อ๋อไม่ได้เก่งครับคือถ้าเราซื้อแล้วก็คือซื้อใส่เห็นว่ามันสวยดีน่าจะได้ใช้ออกงานก็จะซื้อบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นกำไรไม่ค่อยส่วนมากไว้จะหลังๆนี้อาจจะแบบแปลกตานิดนึงคือเราเริ่มชอบอ่านหนังสือเริ่มชอบอยู่เงียบๆแบบเริ่มแบบไม่ค่อยอยากไปเที่ยวไหนแล้วอะไรเงี้ยอยู่แบบอยู่สงบสงบนั่งสมาธินะเดี๋ยวนี้ไม่อยากจะโม้
เออ
เก็บอย่างเดียว
ก็เลยแบบ
เออนั่ง
คุณไปนั่งสมาธิเลยเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวนี้นั่งสมาธิด้วยก็เหมือนเราไปอ่านหนังสืออะไรพวกนี้มาแหละเรารู้สึกว่าเออลองดูก็ได้วะคำแนะนำของคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆอะไรเงี้ย
จริงเหรอ อ่า เออ
สมมติประสบความสำเร็จแบบหมื่นล้านเนี่ยเราก็ไปดูว่าเขาทำอะไรบ้างวะ
เออ
แล้วก็ทำตามทีละข้อทีละข้อเลย
นิวไบแล้วไม่แบดบอยแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
โอเคนะโอเคขอบคุณคร
โอเคครับไบร์ทขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ